โครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการที่นำไปสู่ความมั่นคง อย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นโครงการที่ทำให้นักเรียนและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจถึงประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความรู้ทักษะพื้นฐาน ด้านการเกษตรในการผลิตอาหารเพื่อบริโภคและอาชีพในการดำรงชีวิต ซึ่งนักเรียนได้ฝึกทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการทำงานเป็นทีม และการมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ซึ่งเป็นทักษะที่นำไปใช้ในชีวิตจริง นักเรียนสามารถพัฒนา ต่อไปได้ด้วยตนเอง โรงเรียนโนนศิลาไกรฤกษ์ราษฎร์อำนวย ได้เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร เมื่อวันที่ 27 ถึง 29 มีนาคม 2562 ณ ศูนย์ ธรรมชาติ และสัตว์ป่าลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้นำความรู้มาขยายผลต่อยอดให้กับนักเรียนในโรงเรียน โดยมีกิจกรรมหลักๆ ซึ่งทางเรียนได้ ดำเนินการ โดย คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองได้ร่วมบูรณาการ ร่วมแสดงความคิดเห็น ได้จัดกิจกรรม ต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของเราดังนี้ มีกิจกรรมเปลี่ยนขยะเป็นเงิน กิจกรรมปลูกป่าสร้างชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมทักษะอาชีพ กิจกรรม coding ค่ายกลคนอัจฉริยะ กิจกรรมสื่อความหมายธรรมชาติ การจัดกิจกรรมมุ่งเน้นให้นักเรียนได้รู้จักคัดแยกขยะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลัก 3R ประกอบด้วย Reduce Reuse Recycle ในการนำขยะที่ไม่ได้ใช้แล้วมาประดิษฐ์สิ่งของที่ใช้ได้และสามารถนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียน นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมทักษะอาชีพ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมปลูกเห็ดนางฟ้า กิจกรรมทำขนมดอกจอก กิจกรรมสมุนไพรไดโนหอม กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมนาข้าวปลอดสารพิษเพื่ออาหารกลางวัน กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกในกระชัง กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคม กิจกรรมถุงผ้าลดโลกร้อน กิจกรรมแปลงร่างกล่องนมให้เป็นหลังคา ในโครงการหลังคาเขียวเพื่อมูลนิธิอาสา เพื่อนพายามยากสภากาชาดไทย เป็นกิจกรรมที่มุ่งให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพต่างๆและการดำรงชีวิต วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมีความรู้ทักษะ พื้นฐานด้านการเกษตร และอาชีพในการดำรงชีวิตการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าให้นักเรียนได้รู้จักการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ฝึกการประหยัดออมความพอดีความพอเพียงกับตนเองนอกจากนั้นเรายังได้มีกิจกรรมปลูกป่าเพื่อชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการอนุรักษ์ต้นไม้การเพาะขยายพันธุ์ไม้ที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนของเราได้ดำเนินการเป็นรูปธรรมและได้ลงมือปฏิบัติจริง ถ่ายทอดให้แก่กันและกันมุ่งปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนตลอดไปและจะมีการต่อยอดของกิจกรรมในปีต่อๆไปเป็นอีกหลากหลายกิจกรรม
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูพรพนิษฐ์ปีเลขานะคะ เป็นครูแกนนำในค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นักเรียนได้รับความรู้ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ตลอดจนการจัดกิจกรรมของค่ายมีกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ คือกิจกรรมการคัดแยกขยะตามหลัก 3R คือ Reuse Reduce และ Recycle ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการว่าจะต้องคัดแยกขยะก่อนที่จะนำไปทิ้ง ทำให้นักเรียนมีชิ้นงานโดยเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวนักเรียนเองค่ะ นักเรียนที่เป็นแกนนำก็จะกลับมาขยายผลให้กับพี่ๆน้องๆในโรงเรียน จึงทำให้นักเรียนโรงเรียนโนนศิลาไกรฤกษ์ราษฎร์อำนวย มีความใส่ใจ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิชุราภูอาจสูง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโนนศิลาไกรฤกษ์ราษฎร์อำนวย หนูได้รับความรู้ต่างๆ มากมาย เช่น กิจกรรมปลูกป่า สร้างชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หนูได้รับความรู้เกี่ยวกับการเพาะขยายพันธุ์ไม้ที่หายาก และใกล้จะสูญพันธุ์ การอนุรักษ์ป่าไม้ การอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรธีราศรีมามาศกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโนนศิลาไกรฤกษ์ราษฎร์อำนวย หนูดีใจมากที่ได้เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร หนูได้รับความรู้มากมายในการเข้าค่าย เช่น การคัดแยกขยะ ตามหลัก 3R คือ Reduce Reuse Recycle ในการนำขยะที่ไม่ได้ใช้แล้วมาประดิษฐ์ สิ่งของที่ใช้ได้ อยากให้พี่ๆน้องๆในโรงเรียนได้รู้จักการคัดแยกขยะตามหลัก 3R ตอนนี้โรงเรียนของเราสะอาดสวยงามและน่าอยู่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายคงคา พสวิง เยาวชนรักพงไพร โรงเรียนโนนศิลาไกรฤกษ์ราษฎร์อำนวยครับ โรงเรียนได้ฝึกกิจกรรมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ผมได้นำประสบการณ์จากกิจกรรมค่ายเยาวชนรักพงไพรไปใช้ที่บ้าน โดยทำการเกษตรปลูกพืชผักสวนครัว พืชสวน จนประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลยุวเกษตรกรดีเด่น จากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนและชุมชน ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีจิตสำนึก มีทักษะที่จำเป็นด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จนได้รับรางวัลยุวเกษตรดีเด่น จากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด จากการทำพืชผักสวนครัว พืชสวน เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ผลที่เกิดกับครู ครูมีความรู้ความสามารถในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning และบูรณาการด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างเยาวชนรักพงไพรได้อย่างหลากหลาย ผลที่เกิดกับชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมค่ายเยาวชน รักพงไพร พร้อมทั้งการต่อยอดขยายผลกิจกรรมของโรงเรียนในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสู่ความยั่งยืนของชุมชน